สวัสดีครับ พบกับรีวิวนาฬิกาสตูดิโอกันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับผมก็มีนาฬิกา Seiko นะครับ ระบบ automatic สวยๆนะครับ มาแนะนำให้เพื่อนๆดูนะครับ รุ่นนี้นะครับบอกก่อนเลยว่ามันค่อนข้างดุนะครับเป็นนาฬิกาที่ดุดูแบบ กึ่งสปอร์ตอะดูแบบลุยๆ แบบเหมาะสำหรับคนที่แบบ ชอบนาฬิกาแนวๆทหารนะครับ มันก็ เรียกว่าสวยอะตัวเนี้ยเพิ่งออกมาเป็นสีจริงๆมันคือสีรมดำนะครับ ตัวเรือนเนี่ยจะออกรมดำด้านๆหน่อยนะครับ เป็นสายหนังนะครับเรามาดูชื่อรุ่นก่อนเลย แล้วก็ต้องบอกก่อนครับว่าช่องนี้เป็นช่องที่ผมเอานาฬิกามารีวิวนะครับ ไม่ได้มาขายของนะ ชื่อรุ่นเต็มๆนะครับ นี่เห็นไหม srpd สามห้า เค หนึ่ง ทวนนะครับ srpd สามห้า เค หนึ่ง นะครับ ตัวนี้ก็ใช้เครื่อง สี่ อาร์ สามหก นะครับ เครื่อง สี่ อาร์ สามหก ก็เป็นระบบ automatic นะครับ ไขลานได้ ตัวเครื่องเนี่ย Seiko ส่วนใหญ่จะใช้ คล้ายๆกันหมดครับ ถ้า พวกรุ่นใหม่รุ่นเก่าก็จะมี automatic ก็จะมีไม่กี่รุ่นแล้วครับ เขาก็จะใช้เครื่องมาตรฐานอยู่แล้วเนาะ ตัวนี้ก็คือ Seiko Prospex ครับ อยู่ในตระกูล Prospex นะครับ นะครับ จอกดำๆด้านๆ กระจกเนี่ยจอกโค้งๆนะครับ กันน้ำสองร้อยเมตรเลยเห็นไหมครับที่เขาเขียนไว้สองร้อยบาร์นะครับ แล้วก็นี่ครับ เขามีเคสป้องกัน อันนี้ก็สามารถดูทิศได้นะครับ ก็ดูในคู่มือเอาเนาะ นี่ครับทิศส่วนเม็ดมะยมจะอยู่ตรงนี้นะครับ เล็กๆนี่ ฝาหลังก็จะโชว์ด้วยนะครับ ก็จะโชว์เครื่องเห็นไหมตรงนี้มันจะเขียนว่า สี่ อาร์ สามหก คือเบอร์เครื่องมันจะมีบอกไว้ Make in Japan ด้วยอ่าตัวนี้ Make in Japan ผลิตที่ญี่ปุ่นนะครับ Water Resist ยี่สิบ บาร์ ไม่ Stainless Steel นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาวัดขนาด อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวให้ดูสายก่อนนะครับ สายหนังเนี่ยเป็นสีดำนะครับ ดำด้านๆ เย็บได้สีดำนะครับ นี่ ใช้สายเบอร์ ยี่สิบสอง มิลนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดขนาดให้เพื่อนๆดูนะครับ ตัวนี้เราเรียกว่าระบบอัตโนมัตินะครับ มันจะเดินเรียบ คำว่าเดินเรียบคือมันจะเดิน sweep นะครับ มันจะไม่เดินกระตุกเนาะ ก็มีวันวันที่บอกตรงเลขสามนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดขนาดให้ดูนะ แต่ก่อนจะวัดขนาดอยากจะโชว์พายน้ำหน่อยว่ามันเป็นสีอะไร อยากรู้เหมือนกัน ยังไม่เคยเห็นเลย โอเค เดี๋ยวปิดไฟกันนะครับ อ่า พายน้ำเป็นสีฟ้าครับ นี่นะ ปกตินาฬิกาเนี่ยจะเป็นสีเขียว นี่สีฟ้าโหแจ่มอะ บอกได้คำเดียวว่าแหลมเลยครับ เช่ แป๊บนึงนะครับ โอเค เดี๋ยววัดขนาดให้ดู สายเนี่ยยี่สิบสองมิลอยู่แล้วเนาะ ไม่ต้องวัดให้ดูก็รู้แล้ว เพราะมันเขียนว่ายี่สิบสอง ส่วนตัวเรือนนะ กว้างเท่าไหร่นะ เราเอาตรงขอบที่ไม่เกี่ยวกับเม็ดมะยมนะ ประมาณ สี่สิบสาม มิล สี่สิบสาม สี่สิบสี่ เห็นไหม ตรงนี้นะ เลขศูนย์กับศูนย์ที่ผมชี้ สี่สิบสี่ นะครับ สี่สิบสาม สี่สาม ประมาณนี้เนาะ แต่ถ้ารวมหมดนะ ถ้ารวมไอ้ตรงปูดๆตรงเนี้ย ตรงที่เป็น เคส ที่ปรับทิศอะ โห สี่สิบหก เนี่ย นะครับ ส่วนขอบกระจกมันเนี่ย ขอบหน้าปัดมันนะ ประมาณ สามสิบหก มิล ส่วนความหนานะครับ กระจกจะเป็นกระจกโค้งนะ กระจกโค้งแบบเลน ประมาณ สิบห้า มิล สิบสี่ สิบห้า มิลนะครับ ผมใช้คำว่าประมาณนะคร่าวๆ ก็ประมาณนี้เนาะ ฝาหลังก็เป็นแบบเกลียวนะครับ เห็นไหมจะมีตัวล็อกเป็นเกลียวนะครับ สวยงามเลยล่ะ กระจกก็โค้งๆเลนๆนะครับ สำหรับคนที่ชอบนาฬิกาแนวแบบ military ครับ นี่ เวลาตั้งเป็นมะยมก็ดึงตรงนี้ วันนี้ผมใส่ถุงมือตัวนี้ ตั้งไม่ถนัดเลย ไม่ขอหมุนแล้วกัน สวยนะ เดี๋ยวลองจะสวมใส่ข้อมือให้ดู โอเค เดี๋ยวขอตรงนี้ออกปึ๊บ ก็ ก็ ก็จะประมาณนี้นะ โอเคนะครับ คลิปนี้ถ้าใคร ชอบนาฬิกาเรือนนี้ก็ลองไปหาซื้อดูเนาะ ตามห้างสรรพสินค้าหรือตามเว็บไซต์นะครับ ก็ลอง search ดูรุ่นนี้ดู ก็จะมีขึ้นมาใน Google นะครับ โอเค สำหรับคนที่รับชมคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ได้ตัดสินใจเลือกนาฬิกาเนาะ ว่าเราอยากจะซื้อนาฬิกาเราก็ดูให้มันดีๆแล้วกันนะครับ ก็แนะนำให้ซื้อของแท้นะครับ ของแท้ก็จะง่ายๆครับ ของแท้จะแพงครับ ของปลอมจะถูกครับ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับ ส่วนวิธีการดูแท้ปลอมเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ เดี๋ยววันหลังค่อยมาทำคลิปให้ดูว่ามันคือดูยังไงนะครับ อ่ะ ส่วนรุ่นนะทวนอีกทีหนึ่งนะ srpd สามห้า เค หนึ่ง นะครับ ใครไม่ชอบสายหนังนะ ก็ ก็แกะนะครับ แกะออกแล้วก็เปลี่ยนสายใหม่ได้นะครับ โอเค ไปแล้วครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วย